ได้ทำการทดสอบมาแล้วแหละสำหรับตัวของบากิว่าร่างเก้าดาวกับ hyper อันไหนมันดีกว่ากันผมอ่ะหลักๆคือร่างเก้าดาวมันจะมีความสามารถที่ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะผมผมขอฝากร้านเกมโคร้านเติมแพ็กเกจเติม ruby ในราคาที่ถูกกว่าในตัวเกมไม่ว่าจะเป็นแพ็กแจ้งเกิด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ruby ในราคาเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากราคาปกติ สองพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาทหรือว่าจะเป็นแพ็กเกจ skin ป้อมบวกการ์ด Ranger เจ็ดวัน ในราคาเพียงแค่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทจากราคาปกติ ห้าร้อยสิบ บาทและก็ยังมีแพ็กเกจอื่นๆอีกมากมายให้ท่านผู้ชมได้ไปเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้นะผมสะดวกสะอาดปลอดภัยแน่นอนนะผมหากใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมอ่ะก็มาอยู่ที่หน้าต่าง ไอ ดี อดัมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำการสลับทางด้านของบากิเป็นเก้าดาวนะผมอ่ะก็มีน้องๆหรือว่าพี่ๆหลายคนถามผมเข้ามาค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะผมว่าบากิสามารถอัพเป็นเก้าดาวได้อยู่ไหมอันนี้ผมตอบตรงๆเลยว่าได้นะผมไปยังเพราะว่าตัวนี้ยังเป็นสามจตุรเทพบนตำนานอยู่นะผมคือเป็นสาม damage ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับตัวของบากิสาเหตุอะไรที่เขาเอาบากิออกจากตำนานแล้วก็สาเหตุอะไรบ้างที่บางทีมเขายังใช้งานอยู่นะผมเพราะว่าบากิ skill มันทับทางกับเอลซ่านะผมอ่ะก็สำหรับเอลซ่ากับบากิถ้าให้อธิบายคร่าวๆคือมันเป็นตัว reset ทั้งคู่แล้วก็เป็นทางด้านของว่องไวเหมือนกันแต่แตกต่างกันตรงธาตุผมอ่ะซึ่งเอลซ่ามันดีกว่าบากิหนึ่งจุดนะผมเพราะว่าบากิมันไม่มีทางด้านของเพิ่มระยะ skill นะผมถ้ามันมีเพิ่มระยะ skill ตัวของบากิ อ่าอาจจะแทนที่ทางด้านของเอลซ่าไปเลยด้วยซ้ำนะผมอ่ะทางด้านของบากิก็ยังเป็นตัวที่ยังใช้งานดีความสามารถป่วนค่อนข้างที่ดีแถมมีอมตะมี skill ทะลุอมตะค่อนข้างที่แบบดีมากๆเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาทำการอัปเกรดกันเลยสำหรับบากิ ไอ ดี นี้ผมก็เก็บวัตถุดิบมาค่อนข้างที่นานเหมือนกันแล้วก็หมดไปหลายแบบ อ่าเพชรกิวไปหลายแสนเหมือนกันนะผมกว่าจะได้น้ำยาครบห้าสิบเดี๋ยวเรามาทำการอัปเกรดบากิเป็นร่างเก้าดาวกันเลยนะผมแล้วก็เราจะมาอ่าอัปเกรดบากิกันสดๆเลยนะผมโอ้โหได้ความสามารถดีด้วยนะผมได้ต้านน้ำแข็งมาก็ถือว่าใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะผมสำหรับความสามารถนี้ ที่ผมเล็งไว้สำหรับบากิก็มีทางด้านของต้านน้ำแข็งแล้วก็ทางด้านของตายแล้วฟื้นนะผมอ่ะก็มีแค่สองความสามารถนี้ที่ผมต้องการมากๆแล้วก็ ไอ ดี นี้นะผมดันบังเอิญนะผมเปิดได้ทางด้านของเจสสิก้านิโคเมนเซอร์อีก ไอ ดี นี้ผมอาจจะเอาโพไซดอนออกทีมผมอ่ะสาเหตุหลักๆที่ผมมาออกทีมคืออะไรเพราะว่าผมจะใช้ Ranger แค่ห้าตัวหรือว่าเขาเรียกกันว่า Ranger น้อยตัวนั่นเองผมจะใช้แค่ห้าตัวนะผมอ่ะจะดันลีกให้ถึงลีก Master ก่อนเพราะว่า ไอ ดี นี้ยังไม่เคยขึ้นลีก Master เลยเดี๋ยวผมหาเวลาว่างเดี๋ยวผมจะมาทำการ อ่าดันลีกขึ้นไปถึงลีก Master นะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาทำการอัปเกรดบากิกันเลยว่า ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบมันจะเปลืองวัตถุดิบขนาดไหนนะผมแล้วผมก็มีวัตถุดิบค่อนข้างที่เยอะส่วนกบเก้าดาวผมขอคิดไว้ก่อนว่าผมจะเอาไว้เก็บไว้ปั้นตัวอื่นนะผมอ่ะผมขอคิดดีๆก่อนนะผมอ่ะผมไม่อยากเอาไปแบบอ่ายัดมั่วซั่วนะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะ ไม่ค่อยแบบหาอันนี้ทันนะผมอ่ะก็เดี๋ยวเรามาทำการตีบวกกันเลยนะผมสำหรับตัวของบากิว่ามันจะเสียวัตถุดิบเท่าไหร่กันตอนวันที่ผมอัปเกรดเป็นวันจันทร์นะผมอ่ะซึ่งวัตถุดิบในการอัพตรงนี้น่าจะเสียเยอะกว่าวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์ค่อนข้างที่เยอะมากๆแต่ผมก็อยากจะลองนะผมอ่ะก่อนที่ผมจะไปอัปเกรดเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่าเจสสิก้า Necromancer ผมใช้ตัวจุติไหนบ้างเดี๋ยวผมอาอาจจะเอาแบบตัววัตถุดิบมันเอาไปอัพนะผมอ่ะหลักๆคือมีทางด้านของอ่ะประมาณนี้ผมไม่น่าจะเอาไปอัพแหละทางด้านของอ่าตัวจุติพวกนี้นะผมอ่ะเดี๋ยวผมเผลอกดผิดเดี๋ยวจะบรรลัยนะผมอ่ะกว่าจะหาวัตถุดิบได้แต่ละตัวมันค่อนข้างที่ยากเหมือนกันนะผมเอาที่แบบ ตัวที่ผมไม่ใช้งานละกันนะผมอ่ะเอาที่ตัวที่แบบเก่าๆแล้วไม่ได้ใช้งานดีกว่ามันอาจจะแบบอ่าไม่กระทบถึงตัวจุติของผมนะผมอ่ะเดี๋ยวก็ทำการตีบวกไปเรื่อยๆนะผมว่ามันจะไปตันตรงไหนส่วนวัตถุดิบอัปเกรดตรงนี้ผมแนะนำว่าใครที่ยังหาวัตถุดิบมาอัพตัวเก้าดาวอ่ะระหว่าง stage จุติกับ stage หลักอันไหนคุ้มกว่าผมแนะนำ stage หลักคุ้มกว่าได้ทั้งค่าประสบการณ์ได้ทั้งแบบ Ranger P ร้อยได้ทั้งตัวมาอัปเกรดผมว่ามองว่าตรงนั้นคุ้มกว่าที่เราไปเก็บจุตินะผมอ่ะถามว่าจุติคุ้มไหมผมมองว่าคุ้มสำหรับคนที่มีขนนกเยอะๆเพราะว่าขนนก สามพัน ขนนะผมสามารถปั้นตัวเรนเจอร์เก้าดาว max ได้หนึ่งตัวย้ำว่าต้องมีทีม P ร้อยด้วยถึงถึงจะปั้นได้นะผมอ่ะส่วนตัวผมก็มองว่ามันค่อนข้างที่เปลืองเยอะมากๆอ่ะผมก็เลยแบบแนะนำ stage หลักดีกว่าเพราะว่า stage หลักหนึ่งคือมันได้มัน drop ทีนึงก็ drop ค่อนข้างที่เยอะแล้วก็ถึงจะใช้เวลาตีบวกนานแต่มันก็ค่อนข้างที่คุ้มค่านะผมอ่ะก็เดี๋ยวก็ตีบวกไปเรื่อยๆนะผมสำหรับคลิปนี้ว่ามันจะไปสุดตรงเลเวลเท่าไหร่กันสำหรับตัวของบากินะผมอ่ะเดี๋ยวก็มารีวิวคร่าวๆว่าบากิเก้าดาวปัจจุบันเป็นยังไงสำหรับเกียร์ที่ผมใส่ก็เป็นเซตที่ค่อนข้างที่แบบอ่ะเอาตรงๆคือเซตฟรีนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นเกียร์คริสต์มาสครับผมอ่ะมันเป็นเซตสายฟรีที่หลายๆคนพึงมีนะผมต้องมีแน่นอนมาก็ตีบวกกันที่เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบกันก่อนผมเพราะว่าวัตถุดิบมันค่อนข้างที่เผาผลาญเยอะเดี๋ยวผมค่อยมาตีบวกกันวันหลังละกันอ่ะเอาประมาณนี้ก่อนละกันสำหรับทีนี้อัปเดตคร่าวๆก็ได้ทางด้านของเจสสิก้า Necromancer มาในทีมแล้วก็มีบาวล็อกเพิ่มเข้ามาในเดือนนี้ด้วยซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยนะผมอ่ะก็ ตัวของบากิอ่ะคร่าวๆผมติดเกียร์ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะเป็นเซตคริสต์มาสที่ไม่ได้แบบดีเวอร์วังอลังการและศักยภาพผมก็ไม่ได้ตีบวกด้วยสำหรับบากิอ่ะที่ผมอัพมาหลักๆคือมันมีทางด้านของ damage ทะลุ stun อ่ะซึ่งเป็น damage ที่หวังพึ่งได้แล้วก็ค่อนข้างที่กว้าง มากๆเลยนะผมสำหรับ skill นี้ส่วน skill ที่สองที่ผมหวังพึ่งคือทางด้านของสร้าง barrier เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็มี reset เวลาทักษะของพรรคพวกด้วยนะผมซึ่งเป็น skill ที่ดีมากๆสำหรับตัวของบากิและอีกตัวหนึ่งที่ผมจะปั้นมาเสริมทีมคือเจสสิก้าดอกไม้ไว้อะไรนะผมซึ่งเป็นตัวสมดุลทีมอ่ะ skill ก็หลายๆคนก็คงจะรู้แล้วแหละว่ามีอมตะ buff heal แล้วก็หลบ skill ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะผมมีการสร้าง barrier ฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบอะไรมันค่อนข้างที่ครบเครื่องมากๆสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราไปลง พี วี พี ให้ดูกันเลยนะผมว่า ไอ ดี นี้มันแบบอ่าอยู่ในระดับไหนแล้วผมอ่ะตอนนี้อยู่ประมาณลีกทองสามอ่ะซึ่งเป็นลีกที่ น่าจะไม่ใช่ลีกแท้ของ ไอ ดี นี้ด้วยซ้ำนะผมเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาในการเล่นถ้าผมมีเวลาในการเล่น ไอ ดี ลองๆผมเยอะผมอาจจะดันขึ้นไปถึงรีวิวตำนานแล้วก็ได้นะผมอ่ะ ก็นี่เลยนะผมเดี๋ยวผมกด auto คูณสองเลยเพราะว่าลีกแถวนี้ไม่ใช่ลีกแบบที่แท้จริงของ ไอ ดี นี้นะผมอ่ะปั้นบากิเก้าดาวมาปุ๊บอ่ะที่ผมเห็นหลักๆคือมันสามารถยืนได้นานกว่าเดิมนะผมเพราะว่าร่าง hyper มันไม่มีค่าแฝงทางด้านของ อ่าแฝงถึกนิดหน่อยกับทางด้านของแม่นยำทุกท่านะผมเพราะว่าผมได้ทำการทดสอบมาแล้วแหละสำหรับตัวของบากิว่าร่างเก้าดาวกับ hyper อันไหนมันดีกว่ากันผมอ่ะหลักๆคือร่างเก้าดาวมันจะมีความสามารถที่ผมมองว่าน่าจะเป็นค่าแฝงคล้ายๆกับตัวของแอมิเลียกับเลมเลยนะผมแต่สองตัวนั้นมันค่อนข้างที่มีค่าแฝงเยอะกว่าตัวนี้มากๆอ่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการรีวิวตัวของบากินะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาตีกันให้ดูนะผมว่า อ่า ลีกแถวนี้อ่ะหรือว่าลีกทองมันแบบ อยู่ไหนอ่ะอยู่ในระดับไหนกันแล้วนะผมเพราะว่าลีกทองสมัยนี้มันมีแบบบางทีก็แบบตัว max เป็นสิบตัวก็มีนะผมเหมือนกับ ไอ ดี เอลซ่าผมนะผมเพราะว่า ไอ ดี เอลซ่าผมก็ไม่ค่อยได้แบบ ดี พี พี เหมือนกันอ่ะ ไอ ดี นั้นผมอยู่ลีกจมมากผมจมแบบ จมมากๆเลยนะผมทั้งๆที่แบบเรนเจอร์แล้วก็ตัวละครค่อนข้างที่เทพมากๆแต่ติดปัญหาตรงที่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะผมมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาดันลีกสักเท่าไหร่อ่ะ ไอ ดี นี้อ่ะเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะมาดันลีกเหมือนกับ ไอ ดี โยนะผมว่ามันจะสามารถดันลีกขึ้นไปถึงลีกไหนกันอ่ะหลักๆคือผมอยากขึ้นแค่ Master สามผมแล้วก็เอา ruby เก็บไว้เปิด collabo เดือนหน้าซึ่ง collabo เดือนหน้าหลายๆคนก็คงจะแบบอ่าอยากรู้แหละว่ามันเป็นเรื่องอะไรแต่ส่วนตัวผมยังไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรด้วยซ้ำผมรู้แค่ว่ามันเป็นเรื่อง collabo ที่เก่งแล้วก็ความสามารถค่อนข้างที่ดีบวกกับเกียร์ที่น่าจะมีโดนแน่นอนเข้ามานะผมอ่ะผมรู้คร่าวๆประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาตีกันยาวๆเลยนะผมตีอีกสักเกมหนึ่งอ่ะสำหรับทีนี้มีทางด้านของธาตุไม้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบากิมันจะสามารถตีทางด้านของอ่าเอเลนตายไหมเพราะว่าที่ผมปั้นมาหลักๆคือเอามาฆ่าเอเลนนะผมเพราะว่าเอเลนมันค่อนข้างที่ป่วนมากๆมันโดน buff มาอีกนะผมสำหรับเอเลน คร่าวๆคือมัน bug อ่ามัน buff มาค่อนข้างที่เยอะเหมือนกับ bug เลยนะผมอ่ะสำหรับตัวนี้อ่ะนี่ก็เห็นคร่าวๆคือมัน stun ยิกๆเลยนะผมแต่เอเลนมันคือแบบ มันเกินไปนะผมสำหรับตัวนี้ผมมองว่ามันเกินไปส่วนลีกล่างๆที่ผมเห็นเอเลนคือมันข้ามทีมันข้ามไปตีบ้านเลยนะผมอ่ะเป็นตัวป่วนที่อยู่ในระดับค่อนข้างที่แบบเทพเลยนะผมสำหรับตัวนี้อ่ะ ก็สำหรับโคลาโบหน้าเรามารอลุ้นกันว่าจะมีตัว damage เจ๋งๆหรือว่าตัวเก่งๆเพิ่มเข้ามาอีกไหมเพราะว่ามันก็น่าจะเป็นแผนเก้าดาวและค่อนข้างที่เก่งเหมือนกันนะผมผมมองว่าน่าจะมีตัวเก่งเข้ามาอีกอ่ะ ทุกๆเดือนกุมภาพันธ์อ่ะถ้าให้ผมมองแผนคร่าวๆผมก็เดือนกุมภาพันธ์มันจะมีความสามารถค่อนข้างที่ดีเข้ามาค่อนข้างที่เยอะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มได้ หนึ่งพัน หรือว่า ยูสตูออกปฏิบัติการผมอ่ะผมมองว่ารอบหน้า น่าจะเป็นความสามารถแถวๆนี้ไหมหรือว่าจะเป็นทางด้านของความสามารถ อ่าเหมือนคล้ายๆกับเลมแอมิเลียแบบนี้นะผมที่มีทางด้านของหยุดอ่าแบบ อ่าเมื่อออกปฏิบัติการจะ stun ศัตรูหรือว่าเมื่อออกปฏิบัติการจะแบบใบ้ศัตรูอ่าประมาณนี้อ่าก็ความสามารถอันนี้ก็ไปรอลุ้นกันอีกทีว่าจะเป็นความสามารถอะไรแต่ส่วนตัวผมมองว่าโคลาโบที่มาน่าจะเก่งแหละถ้าไม่เก่งน่าจะขายไม่ออกนะผมอ่ะส่วนบากิเดี๋ยวเรามารีวิวคร่าวๆประมาณนี้ละกัน ส่วนตัวผมมองว่าตัวของบากิยังสามารถปั้นเป็นตัวเก้าดาวได้แล้วก็สามารถปั้น max เป็นตัวแรกของทีมได้ด้วยนะผมอ่ะเป็นตัวที่สามารถขึ้นเป็นเก้าดาว max ได้ด้วยอ่ะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่ครบเครื่องเดี๋ยวผมพาไปดูบน top ตำนานหน่อยละกันว่า top ตำนานยังใช้กันอยู่ไหมหรือว่าใช้เป็นทางด้านของเอลซ่ากันหมดแล้วสำหรับทีมแรกเป็นทางด้านของคุณสิบเทราไบต์ใช้ทางด้านของ อ่าตัวบากิไหมไม่ใช้นะผมใช้เป็นทางด้านของเอลซ่าแทนอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูว่าเอลซ่ามันดีตรงไหนผมอ่ะเอลซ่ามันมีเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมอ่ะคือเป็น skill ที่ มันมีเพียงตัวเดียวในเกมผมที่ buff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะส่วนตัวของตัวตลกมัน buff แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมขอมองข้ามเลยละกัน ทางด้านของทีมที่สองเป็นทางด้านของทีมตีล่อนะผมอ่ะทีมคุณตีล่อเล่นไปทาง combo ตัวหนืดแบบเต็มสูบเลยนะผมสำหรับทีมนี้อ่ะผมมองว่าเขาน่าจะจริงจังแล้วไหม เดี๋ยวก็น่าจะเห็นบากิกลับเข้ามาโลดแล่นบนลีกตำนานอีกนะผมเพราะว่าความสามารถทางด้านของเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยก็เป็นความสามารถที่ยังใช้กันได้ดีมากๆเลยนะผมอ่ะทีมนี้ก็เหมือนกันใช้ทางด้านของ combo ตัวหนืดกันหมดแล้วอ่ะผมมองว่าแผนปีนี้น่าจะอ่ะเอ็นเอียงไปทางตัวหนืดแหละเพราะว่าตัวหนืดกับความสามารถอยู่ศัตรูออกปฏิบัติการมันค่อนข้างที่เป็น combo ที่ อันตรายมากๆครับผมอ่ะถ้าให้เทียบกับ combo เพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยอันไหนมันเกรียนกว่ากันผมก็มองว่าเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยมันเกรียนกว่าแต่ปัญหามันติดอยู่ที่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการติดมันน้อยกว่าทางด้านของหยุดศัตรูนะผมอ่ะสำหรับหยุดศัตรูถ้าเอาจริงๆถ้าใช้สามตัวหรือว่าสี่ตัวในทีมขึ้นไป มันปันไลมากๆเลยนะผมคือถ้าปล่อยตัวออกมาปุ๊บทีมฝั่งตรงข้ามคือไม่กระดิกเลยนะผมอ่ะบวกกับความสามารถตัวหนืดอีกอันนี้คือหลายๆคนก็คงจะรู้นะผมถ้าเล่นมาแบบอ่าประมาณปีสองปีก็น่าจะรู้ว่าความสามารถตัวหนืดมันอ่าร้ายแรงขนาดไหนนะผมอ่ะตอนที่ผมอยู่ในยุคนั้นผมถึงผมจะเล่นตัวหนืดผมแต่ ผมก็แพ้ทางเขามากๆอ่ะเนื่องจากแบบเขาปล่อยมาทีนึงคือผมปล่อยได้ประมาณสองตัวเขาปล่อยมาประมาณยี่สิบตัวนะผมมันเป็นความสามารถที่ค่อนข้างที่อันตรายมากๆอ่ะประมาณนี้ละกันสำหรับ ไอ ดี นี้แล้วก็มารีวิวบากิเลเวลเก้าดาวประมาณนี้ละกันส่วนใครที่ปั้นตัวไหนเป็นเก้าดาวหรือว่าเพิ่งจะแบบตัดสินใจจะปั้นตัวนี้ก็อ่ะเอาคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจละกันว่าควรจะปั้นตัวของบากิดีไหมหรือว่าจะปั้นทางด้านของเลมหรือแอมิเลียก็ค่อยว่ากันอีกทีนะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆช่อง iSunFunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ